ก็ขอสวัสดีวิทยา of God of Here ทุกคนด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน King Legacy เวอร์ชันจอห์นวิกนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะทำอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นวันแรกเนี่ยที่ผมได้ทำการเข้ามาในส่วนของ map King Legacy นะครับ ซึ่งผมจะได้ทำอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ยรีบกดเลยนะครับ ก่อนที่จอห์นวิกจะไปยิงหัวคุณตอนนี้ let's go ก็เปิดคลิปมาในตอนแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการมาอยู่ในโลกของ King Legacy ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่รูปร่างหน้าตามันเนี่ยคล้ายปราสาท ซึ่งในตัวผมตอนนี้เนี่ยมีแค่หมัดโง่ๆอันหนึงเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ผมก็เลยเดินทัวร์ไป เดินทัวร์จนหาทางออกเจอ ก็เพิ่งรู้ว่าที่ผมอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆโรงแรมหรือว่าเป็นคล้ายๆปราสาทเหมือนกัน และในระหว่างนั้นเองตอนที่ผมกำลังเดินชมเมืองอยู่เนี่ยก็มีคนเนี่ย drop ในส่วนของผลปีศาจซึ่งก็แน่นอนครับหน้าตาแบบนี้ใครจะไปอยากกินช่างน่ารังเกียจเสียจริง ๆ เลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินไปที่หลังปราสาทครับ ซึ่งหลังปราสาทเนี้ยมีงูอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งหน้าตามันไม่เหมือนงูเลย ซึ่งไอ้งูตัวนี้เนี่ยมันก็พูดประมาณว่าเฮ้ยไปหาไก่ทอดให้มันมากินหน่อยดิขอแค่สามชิ้นเท่านั้นนะ ซึ่งก็งงดิครับงูอะไรกินไก่ทอดวะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการไปเก็บในส่วนของไก่ทอดให้มัน ซึ่งก็แน่นอนครับผมเนี่ยสายตาดีครับ เห็นตรงนี้เนี่ยมีไก่ทอดอยู่หนึ่งจุดแน่นอน หลังจากนั้นก็พยายามปีนขึ้นไปครับ ซึ่งในระหว่างที่ผมจะเก็บไก่ทอดเนี่ยผมก็เจอในส่วนของผลปีศาจเต็มไปหมด แต่ก็แน่นอนครับผลปีศาจรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ใครมันจะไปกินล่ะครับ หลังจากนั้นก็รีบมาเก็บไก่ตรงนี้ แล้วก็จุดต่อไปที่ผมเจอเนี่ยผมก็แน่นอนครับเพิ่งเดินผ่านมาไม่ไม่กี่วินาทีที่แล้วเองก็คือในส่วนของเจ้าตรงคนที่ขายผลปีศาจตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับผมซึ่งในระหว่างนั้นมันก็มาบอกเฮ้ยสุ่มผลปีศาจไหมน้อง และจุดต่อไปก็คือในส่วนของ black market หรือว่าคนขายผลปีศาจตรงนี้นะครับซึ่งมันก็มา tie-in ว่าเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนูไม่สนใจผลปีศาจร้านป้าหน่อยเหรอ หลังจากนั้นก็ลองดูครับว่ามีผลอะไรน่าสนใจบ้าง แต่แน่นอนครับเจอผลที่น่าสนใจยังไงไม่มีเงินเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มเงินก่อน หลังจากนั้นก็ทำการรับ quest แล้วก็เก็บไก่ให้งูตัวนั้นไปเรื่อยๆครับทุกคน และหลังจากที่ผมได้รับ quest ไอ้เจ้างูตัวนี้เนี่ยจนถึงเวลสิบสามเนี่ยผมก็บอกพอก่อนนะงูคือไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเบื่อแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็ไป search หา CODE ในอินเทอร์เน็ตครับว่าตอนนี้ CODE King Legacy เนี่ยมี CODE อะไรบ้าง หลังจากนั้นก็ใส่เพลินๆยาวๆไปเลยสิครับทุกคน แล้วหลังจากที่ผมเนี่ยมีเงินใส่ CODE มี gem ใส่เนี่ยตอนนี้ผมก็มาหาท่านป้าแล้ว ซึ่งก็มาหาว่าป้ามีผลอะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้เนี่ยหลังจากนั้นป้าก็ให้ดูครับว่ามีผลอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ก็ได้นะครับผลเนี่ยยังไม่เห็นถูกใจผมสักผลเลย และหลังจากนั้นเนี่ยความเป็นเด็กกระโปรงอยากได้ผลปีศาจผมเนี่ยมันก็ก่อตัวขึ้นมาในตัวของจอห์นวิกซึ่งก็แน่นอนครับพี่ครับผมขอผลหน่อยได้ไหมแต่เหมือนคนนี้เนี่ยจะรู้งานครับทุกคนไม่จำเป็นต้องบอกว่าขอเขาก็ให้มาเลยครับเป็นผล Shadow ซึ่งบอกเลยว่าในอัปเดตก่อนๆเนี่ยผล Shadow เป็นผลที่ดีมาก มากจริงๆนะครับคือเราสามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้ผมกินครับก็แน่นอนครับไม่มีผลปีศาจตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องรีบกินดีครับทุกคนผลฟรีผลดีแบบนี้ใครจะไม่เอาล่ะครับ แต่พอผมเอาไปฟาร์มเนี่ยก็สังเกตว่าเอ้ยรู้สึกว่าผลปีศาจนี้เนี่ยมัน skill เนี่ยแปลกนะแต่ก่อนไม่ใช่ skill นี้หรือเปล่าครับหลังจากที่ผมระลึกชาติได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการนั่งฟาร์มไปครับ และผมเนี่ยก็จะไขข้อสงสัยตัวเองก็คือเอ้ยแต่ก่อนไม่ใช่ skill นี้หรือเปล่า แล้วก็ใช่ครับ แต่ก่อนมันเป็น skill แยกเงาพันร่างครับทุกคน จริงๆก็มีแค่สองร่างนั่นแหละ ซึ่งแน่นะครับ skill นี้ เอ เอฟ เค ได้ แต่ดูตอนนี้สิครับ มันกลายเป็น skill แบบนี้ไปซะแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ก็ท้อไปเลยสิครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ผมฟาร์มง่ายขึ้นกว่าผมไม่มีผลปีศาจละกัน อย่างน้อย skill มันก็พอมีระยะอยู่ทำให้ผมฟาร์มได้ค่อนข้างสบาย และก็แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการฟาร์มเจ้า Cloud Pirate ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ผมเลเวล ยี่สิบ แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการมาจัดการของเจ้าบอสสโมเกอร์ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดการเจ้าบอสสโมเกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ผมใช้เพียงสอง skill เนี่ยมันก็ตายแล้วจริงๆก็แค่ skill เดียวแหละนะ หลังจากนั้นก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยจนมัน drop ดาบให้ผมก็คือในส่วนของเจ้าดาบจิตเตอร์ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับเอาดาบมาทำไมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี หลังจากนั้นก็ทำการตบบอสต่อดิครับรออะไร และแล้วผมก็ตบบอสสโมเกอร์จนเลเวล สามสิบ ก็ได้มาตบเวลาในส่วนของเจ้าบอสทาชิตัวนี้นั่นเอง หลังจากนั้นก็สั่งสอนไปเลยสิครับ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดการบอสพวกนี้นี่ง่ายมากๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่จัดการมาเนี่ยมันก็ drop ดาบให้ผมเป็นในส่วนของดาบทาชิเบดตัวนี้ครับทุกคน และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการตีเจ้าบอสทาชิไปเรื่อยครับ ตีไปตีมาเนี่ยจนผมเลเวล เจ็ดสิบห้า ครับทุกคน และก็แน่นอนครับได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กัน แต่ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่เนี่ยอยู่ดีครับกระโดดไม่ลงเรือเฉยเลย เอาเฮ้ยกูจมน้ำช่วยด้วย ผมจมน้ำตายครับทุกคนโคตรอนาถ เอาแต่พอเกิดไปทีเนี่ยกูกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคช่างมาเถอะอย่างน้อยตัวนี้มันเนี่ยมันก็พอน่ารักอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่ด้วยการนั่งเรือไปครับทุกคน และเกาะที่ผมมาก็คือในส่วนของเจ้าเกาะบาร์กี้เองครับหรือว่าเกาะตัวตลก หลังจากนั้นก็มาทำการจัดการบอสมันครับซึ่งบอกเลยว่าบอสมันเนี่ยจัดการง่ายมากๆ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเด็กกระโปรง เอฟ ซี เนี่ยมาหาผมครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมสุ่มผลให้เอาไหมพี่ และก็แน่นอนนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยอยากได้ผลใหม่จนตัวสั่นเนี่ยก็รีบตอบรับไปว่าเอาดิเฮ้ยรออะไรอ่ะหลังจากนั้นก็กลับไปที่เกาะเดิมที่เราจากมาเกาะแรกกันครับทุกคนด้วยการนั่งเรือไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็ไปสุ่มผลให้ผมครับทุกคน แต่ด้วยความที่ดวงแย่เนี่ยผลแรกที่ออกมาก็คือผลนี่เลย ผลอะไรก็ไม่รู้หน้าตาไม่น่ากินเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยโชคชะตาก็เข้าข้างผมครับน้องเขาสุ่มได้ผลแก๊สเว้ยทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็ดีใจเลยครับ และพอดีใจได้สักพักเนี่ยก็รีบกดกินไปเลย และหลังจากกินเสร็จเนี่ยก็ทำการบอกลาด้วยการคามุยน้องเขา ใช่ครับคามุยหนีไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการมาฟาร์มบอสในส่วนของเจ้าบอสตัวตลกหรือว่าบอสบาร์กี้กันต่อครับทุกคน ซึ่งก็ได้นะครับด้วยความที่ผมมี สามร้อยห้าสิบ ล้าน ไอ คิว เนี่ยตอนนี้ผมได้วิธีการฟาร์มที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเลือดไม่ต้องเสียเวลาครับแค่ยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็กด skill ชิวๆไป โดยไม่ต้องขยับอะไรเลย และก็แน่นอนครับผมเนี่ยฟาร์มได้เป็นระยะหนึ่งเนี่ยจนเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ยก็ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กัน ซึ่งเกาะต่อไปที่ผมจะไปเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้าเกาะทหารเรือนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการมา set spawn ที่ตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นก็ทำการไปฟาร์มในส่วนของเจ้าตัวบอสตัวนี้ครับมันชื่อว่าบอส Axe Hand ครับหรือว่ามือขวานกูแปลตรงตัวเกินไปไหมเนี่ย หลังจากนั้นก็ทำการใช้สมอง ห้าพัน ล้าน ไอ คิว ของผมเนี่ยหาจุดยืนในสังคม เอ้ยหาจุดยืนที่ทำให้ผมเนี่ยฟาร์มบอสได้สบายที่สุดและบอสไม่สามารถตีผมได้ครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆสิครับรออะไร และหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับทุกคนอยู่ดีเนี่ยมีผู้ใช้ผลน้ำแข็งตัวนี้มาฆ่าผม หลังจากนั้นก็ได้เวลาล้างแค้นสิครับรออะไร แล้วก็แน่นอนครับ skill พี วี พี ผมเนี่ยมันไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว ก็ทำการไล่ตบไอ้ผลน้ำแข็งตัวนี้ไปเลยสิครับ แต่พอไล่ตบไปสักพักเนี่ยมันเหมือนมันจะยอมจำนนให้ผมครับ สุดท้ายมันก็จมน้ำตายไป แต่ทุกคนก็คงคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบแต่ยังไม่จบครับ มันเอาคืนผมครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการไล่ฟาดกันไปดิครับรออะไรครับทุกคน ไล่ฟาดกันไปไล่ฟาดกันมาครับทุกคน สุดท้ายก็เป็นฝ่ายผมเนี่ยที่ทำการได้รับชัยชนะไป แต่ด้วยความที่เราเป็นคู่ต่อสู้กันมาเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็มาช่วยกันฟาร์มเฉยเลยครับ เอาซึ่งบอกว่าเอ้าเอียงวะพวกเป็นไบโพล่าบนี่ และก็แน่นอนครับหลังจากฟาร์มได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กัน ซึ่งเกาะต่อที่ผมจะไปก็คือในส่วนของเจ้าเกาะอาหลงปาร์คนั่นเองครับหรือว่าเกาะที่มีในส่วนของชาร์กแมนอยู่ และหลังจากที่ผมเห็นหน้าไอ้เจ้าบอสชาร์กแมนเนี่ยผมก็หมั่นไส้ครับรีบทำการเปิด skill ใส่มันแล้วก็ยิงไปเลย ซึ่งบอกเลยว่าไอ้บอสพวกนี้นี่มันไม่คนามือผมสักตัวครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นก็ทำการจัดการบอสไอ้เจ้าชาร์กแมนเนี่ยไปเรื่อยๆเลย และในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนมาหาเรื่องผมผมก็เลยทำการสั่งสอนไปหนึ่ง step ละกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำการจัดการเจ้าบอสชาร์กแมนต่อ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันเนี่ยก็ยอม drop ในส่วนของดาบของมันให้ดีก็คือในส่วนของดาบซอนั่นเอง ซึ่งหน้าตาของดาบมันก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับผม เป็นในส่วนของดาบฟันฉลามนะ หลังจากนั้นก็ทำการฟาร์มต่อไปสิครับทุกคน และก็แน่นอนครับหลังจากฟาร์มได้สักพักก็ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กัน ซึ่งเกาะต่อไปที่ผมจะไปก็คือในส่วนของเกาะเรือตัวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการมาจัดการเจ้าบอสซันจิครับ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดการบอสซันจิเนี่ยเป็นเรื่องที่ easy easy เลยครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการสั่งสอนเจ้าบอสซันจิเนี่ยไปหลาย step อยู่เหมือนกันครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการมารับ quest สุดท้ายก่อนที่จะไป quest ใหม่กัน ก็แน่นอนครับหลังจากที่เวลสามร้อยห้าสิบปุ๊บเนี่ยเราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของเกาะเนี่ยมันก็ให้ผมจัดการในส่วนของเจ้าเวปเปิลแมนนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการค้นพบที่ที่ผมเนี่ยสามารถยืนอยู่เฉยๆแล้วก็แค่กด skill ชิวๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการฟาร์มเจ้าบอสตัวนี้ยาวๆไปเลยสิครับทุกคนรออะไรแอมดูคลิปจนเพลินเลยนะพวกเองอ่ะดูโฆษณาให้พี่ก่อนแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมีเว็บเติม Roblox สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บอาร์คช็อปไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิรบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วย และหลังจากที่ผมทำการฟาร์มเจ้าบอสเวเบอร์แมนจนเวล สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยก็แน่นอนครับ ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กัน ซึ่งเกาะต่อไปที่ผมจะไปก็คือในส่วนของเจ้าเกาะหิมะ หิมะนะไม่ใช่หิมะ อะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปจัดการในส่วนของเจ้าคิงสโนครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยมันหาจุดยืนสังคมไม่ได้ครับ ผมก็ต้องมารับ quest แล้วก็วิ่งทำวักรับ quest วิ่งทำก็ส่วนเลยก็พอลำบากพอสมควร และหลังจากที่ผมจัดการมันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยจนเลเวลผมห้าร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำการไปที่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะอีกเช่นเดิมครับทุกคนซึ่งคราวนี้เนี่ยผมมาจัดการในส่วนของไอ้เจ้าชอปเปอร์ครับทุกคนซึ่งเจ้าชอปเปอร์เนี่ยมันก็เบ่งกล้ามโตเลยนะอย่าใจเกเรนะเด็กๆทุกคน ก็นั่นแหละครับทำการตีเจ้าชอปเปอร์ไปเรื่อยครับด้วยการที่ผมเนี่ยยืนนิ่งๆแล้วก็ทำการปล่อย skill ใส่มันครับซึ่งบอกเลยว่า easy easy หลังจากนั้นเนี่ยก็จัดการมันจนเลเวลห้าร้อยยี่สิบห้าทนก็ได้เวลาบอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่กันแต่ก่อนที่จะไปเกาะใหม่เนี่ยขอมาแวะกวนตีนคนสักครู่หนึ่งละกันนี่แน่เอาค่าหัวฟรีๆหน่อยละกันหลังจากที่ toxic ใส่คนเสร็จเออทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมนะคลิปเนี่ยผมแกล้งเล่นเฉยๆนะหยอกแค่หยอกหลังจากนั้นผมก็มาที่ในส่วนของเกาะทะเลทรายหรือว่า Desert Island นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ทำการมา set spawn แล้วก็ไปตีในส่วนของเจ้าบอสเทหรือว่า Candleman นั่นเองและก็แน่นอนครับทุกคนด้วยความที่ผมเนี่ยมีสมอง ห้าพัน กว่าล้าน ไอ คิว เนี่ยตอนนี้ผมก็ได้จุดยืนในสังคมที่ใหม่ในการฟาร์มบอสตัวนี้ก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆเลยสิครับทุกคนและหลังจากที่ผมฟาร์มจนเบื่อเนี่ยก็ได้เวลาไปปั่นคนเดี๋ยวทุกคนก็ไล่ฆ่าคนไปเรื่อยครับแต่เหมือนเวรกรรมจะติดจรวดแล้วทุกคนไล่ฆ่าเขาไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็โดนไล่ฆ่าเองครับด้วยผลยางเอาเอา กูตายแล้วเหรอวะเนี่ยแต่ไอคนอย่างเรามันจะเข็ดที่ไหนล่ะครับก็มาทำการไล่ฆ่าคนต่อนี่แหละขอทำตัว toxic แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะสัญญาจะไม่คลิปอื่นจะไม่ toxic แล้วอ่ะและหลังจากที่ผมทำเวรทำกรรมมาเยอะเนี่ยความดีตัวผมมันก็พุ่งพล่านออกมาครับผมได้ทำการไปสุ่มผลปีศาจให้ผู้เล่นใหม่นั่นเองซึ่งผลที่ได้ก็คือผลนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าคือผลอะไรนะหลังจากนั้นก็ drop ให้ผู้เล่นใหม่ครับซึ่งก็ไม่รู้ผู้เล่นใหม่หรือเปล่ามีดาบซอด้วยหลังจากนั้นมันก็โชว์ในส่วนของสเก็ตน้ำแข็งให้ผมดูและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการมาสงบสติอารมณ์ด้วยการที่ผมเนี่ยมาฟาร์มในส่วนของเจ้า Bomb Man ต่อครับหรือว่ามนุษย์ระเบิดนั่นเองหลังจากก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆสิครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะทุกคนถ้าใครที่ไม่กดกระดิ่งเนี่ยระวังจะไม่ทันของรางวัลแล้วก็คลิปใหม่ๆของพี่นะครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again next time
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.
I have C P U. I have C P U.
I have C P U.
I have C P U.
I have C P U. ฝากไว้ด้วยครับกับ iHAVECPU ครับ
ก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากได้คอมเทพๆจัดสเปคคอมดีๆเนี่ยก็อย่าลืมไปที่ร้าน iHAVECPU นะครับลิงก์เพจใต้คลิปลิงก์เว็บใต้คลิปเลย